สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่ในเกม Tiny gladiators ซึ่งอาจจะต้องพูดเบาๆหน่อยฮะตอนนี้ตอนกลางคืนคนก็นอนกันแล้วนะโอเค นี่สู้ ดาบใหญ่ก็ง่ายๆนะคือยากมันไม่ยากหรอกฮะมัน ง่ายๆ easy เลยสิ่งที่ยากจริงๆก็ ก็คือ Assassin ตอนนี้รู้สึกร้อนมากเลยกลัวคนมาเห็นผมพูดคนเดียวนะ มันก็จะร้อนๆหน่อย ตอนคืนด้วย พูดคนเดียวอยู่ อ่ะนะ นี่ไม่ยากเนาะ ก็แค่เวลาเนี่ยก็กระโดดอย่างเดียวเลยเนี่ยกระโดดรอนะ มันหมุนก็หลบๆเอานะมันไม่ยากหรอกแค่โดดข้ามหัวอย่างน้อยก็พอหลบได้นิดนึง หรือใคร ไม่ทันยิงก็เดินถอยหลังกันเอา ลด damage ได้นิดนึงก็ยังดีนะ เนี่ยมันโดดมาก็หลบไม่ง่ายนะโอ้โหแต่อันนี้โดนละอันนี้ผมประมาทไปหน่อย ต้องการสามดาว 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 โอเคใจเย็นๆ อยากอยากยิ่งใหญ่ต้องใจนิ่งใจนิ่งๆอยากยิ่งใหญ่ใจต้องนิ่ง ฟัน หลบ หลบ นี่หลบอย่างนี้พอหลบได้แต่นี่ก็ฟันเรื่อยๆเลยเว้ย โอเค ใจต้องนิ่งเข้าไว้ โอเค พอได้อยู่ฮะ พอได้อยู่ ก็นะ จะได้แล้วจะได้แล้วนิดนึงนิดนึง โอ้โอ้ไอ้ไอ้นี่ฉลาดทนไม่ไหวละ มันเสียเวลา เดี๋ยวรีบผมรีบ อยากไปเจอบอสไวๆ โอเค ด่านที่สอง เจออาชีพเดียวกันอันนี้ดีมากเรารู้เขารู้เราเรามีชัยไปกว่าครึ่งเปิดก่อนได้เปรียบเสมอ แต่บางครั้งก็ได้ปูดนะ ช็อตไฟฟ้า ตอนนี้ยิงช็อตไฟฟ้าตัวหลังๆนี่แรงใช้ได้เลยนะจากฟันธรรมดา พุ่งไป เรื่อยๆ ฟันไป ก็อาจจะพูดน้อยหน่อยนะตอนคืน มีคนอยู่ในบ้าน ไม่กล้าพูดอะไร นะ เอาละ ดาบ ขวานสิเออขวาน ขวานฟันเข้าไป ไม่โดนหรอก แกมันก็แค่ อาชีพหนึ่ง ที่ฉันรู้จักเป็นอย่างดี ฉะนั้นพลังแกทำอะไรฉันไม่ได้นะ โอเคได้เปรียบเดือศัตรูน้อยกว่าเราแล้ว นี้นี้เราก็มีชัยนะ หรือเปล่านะเอาเลือดเลือดคือเปอร์เซ็นต์เลือดมันน้อยกว่าแหละแต่ว่าเลือดมันยัง ยังเยอะกว่า ถ้าของเท่ากันนี่ผมชนะได้ง่ายนะแต่เกมมันจะง่ายเกินไปไงผู้พัฒนาเลยให้แบบมันไม่ค่อยสมพงษ์กันเท่าไหร่นะ เพื่อเพิ่มความท้าทาย ผมจำได้ล่าสุดอัปเดตล่าสุดเกมนี้ก็เอเลี่ยนนะนะ เฮ้ยหรือเปล่านะ ขนมหวานสิเออ ผมไม่รู้จะเล่นถึงถึงนั้นหรือเปล่า แต่น่าจะเล่นถึงนะเล่นจนจบเลย จบเกมอะบอกเลย แต่ไม่รู้ว่าจะไปเล่นคลาสอื่นหรือเปล่าเพราะว่ามันต้องเริ่มใหม่แล้ว แล้วคือ คือมันจะว่าจะไป ฟาร์มให้ครบให้ครบเกมอะไรเงี้ยให้มันครบครบไปเลยอะแบบไม่ต้องมาเล่นอีกอะไรเงี้ย แบบนั้นน่าจะได้กว่านะคง น่าจะเล่นได้ดีกว่า น่าจะเล่นจบจบไปเลยนะแล้วก็จบเกมจบไปเลย ส่วนเผ่าล่ะผมไม่น่าได้สร้างนะคิดว่า ผมเป็น solo player นะ แต่แต่โอ้นี่ไงนี่ไงมันเริ่มโชว์ความโหดแล้ว assassin เนี่ย นี่ไง นี่ไงตัวตัวโหดโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินเกิน นี่แหละ นี่แหละตัวโหดโหดมากตัวเนี้ย ใครจะสู้มันได้เนี่ยไอ้ตายเถอะ แบบต้องสุ่มของหน่อย นี่คือของผมโหดเกินนะ จนผมไม่สามารถสุ่มไอ้นี่อ่ะคือต้องโชคดีจริงอ่ะสุ่มสุ่มได้ ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อืม โอเค แก้แค้น มาเลยมาเลย ดูสิตอนนี้เล่นแบบ safe ๆหน่อยแล้วกันนะ โอ้โอ้โอเคดีแล้วดีแล้วมันไม่ใช่ skill ดีแล้วดีแล้ว จะได้ไม่ต้องสิ้นชีวายังง่ายได้ ยังพอได้นะอันนี้ตอนนี้เลือดมัน เรา เราได้ครึ่งเราของเราแล้วแต่ว่าโอ้โห คือโหดจริงอาชีพนะ ที่ assassin อยู่ฝั่งตรงข้ามก็โหดโหดมาก รู้สึกหลอนมากเลย <laughs> พูดอยู่คนเดียว อัดคลิป โอ้ย รู้สึกหลอนๆนะ หลอนแปลกๆแต่ไม่เป็นไรเล่นต่อไป แล้วก็พากต่อไป ไปเรื่อยๆ แล้วก็คิดว่าน่าจะทำ YouTube จนแก่เลย ไม่มีคนดูช่างมันเราจะกลายเป็นตำนาน ตำนานผู้ไม่มีคนดูเราจะทำไปเรื่อยๆจนชีวิตหาไม่ แต่ว่าผมก็มีอาชีพที่ใฝ่ฝันนะนะ มีอาชีพที่ใฝ่ฝันไม่ได้มานั่งทำ YouTube นะแต่ตอนนี้ว่างไง ไม่มีอะไรทำ รู้สึกผิดนะนะ คือมันไม่มีอะไรทำ มันรู้สึกผิดเหลือเกิน อยากหาอะไรทำให้มันมีประโยชน์ ถึงทำ YouTube มันไม่ได้มีประโยชน์หรอกนะมันไม่มีคนดู แต่ก็ช่างมันเถอะ อย่างน้อยๆผมก็ได้ทำนะ ได้มีอะไรเป็นหน้าเป็นตาได้สร้างผลงานได้ฝึกแล้วก็ฝึกพูดด้วยนะ เพราะผมเป็นคนไม่ค่อยกล้าพูดอะไรนะ ผมเป็นคนไม่ค่อยกล้าพูด อาจจะพูดคำซ้ำๆเดิมๆหน่อยเพราะไม่ค่อยมั่นใจพยายามฝึกอยู่ อาจจะผมไม่ค่อยกล้าพูดอะนะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมเท่าไหร่แต่ก็เข้านะมีเพื่อนมีเพื่อน ผมก็เป็นเป็นมิตรอะนะไม่ไม่ได้ไป ละละลานใครแต่ว่า ถ้าสนิทไปเลยมันก็มีแต่เพื่อนชายนะถ้าเพื่อนผู้หญิงนี่เขินไม่กล้าพูดอะนะ มันเขินอะคือต้องพูดเพราะพูดเป็นทางการเกินนะบางทีผู้หญิงอะถ้าตอนนั้นผมแบบไม่รั่วจริงๆอะมันจะพูดทางการหน่อยๆแต่ก็ไม่ตั้งทางการถึงขั้นแบบข้าพเจ้าหรือว่า อะไรเงี้ยนะแบบผมคุณเธออะไรเงี้ยพูดเพราะๆนะแต่ผู้ชายแล้วก็ จะเริ่มพูดเป็นภาษาเพื่อนละก็คือ เฮ้ยเองเองอะไรเงี้ยจะพูดอย่างนี้แต่ถ้าถ้าถ้าผมจะกวนตอนไหนก็พูดพูดทางการหน่อยข้าพเจ้านั้นมีนาม ชายโอเคผมไม่เปิดเผยชื่อเลยกันนะ ผมไม่เปิดชื่อเผยชื่อชื่อสมสมศักดิ์เลยกันสมชื่อสมมติสมศักดิ์ หรือจะเรียกผมพานุก็ได้นะ MrPhaNu จริงๆก็ไม่ใช่ทำ YouTube อะนะที่ผมทำอาชีพหอกนี่สู้ง่ายมากสู้ง่ายที่สุดแล้ว แต่บอสบางตัวมันก็ยากอะนะ หอกมันใหญ่มันหลบยาก มาถึงบอสแล้ว บอสตัวนี้คือบอสอะไรผมจำไม่ได้จริงๆรู้อยู่แล้วแหละอันนี้มาพากทับเฉยๆแต่พูดได้ตื่นเต้น นินจา นินจาตัวนี้รู้สึกว่าจำได้นะว่ามันโหดมาก ใช่ไหม นี่ไงมัน warp มัน warp ได้มันเป็น assassin เฮ้ยเฮ้ยผมไม่ใช่ละเฮ้ยมันมีสายฟ้าได้ไงอ่ะเฮ้ยมันมันมันสองอาชีพโอ้โหมันมีสองอาชีพ มันมีสองอาชีพ พี่บ่าวมันมีสองอาชีพพี่บ่าวมันมีสองอาชีพ มันมีสองอาชีพมันฮะฮะ ฮะมันมันมีสามอาชีพ มันจะมีอาชีพที่สี่ไหมอยู่ๆมันปามีด มาเนี่ยไอ้ตายเถอะ ว่ามันก็โหดเกินนะ ผู้สร้างเกมคิดอะไรอยู่เนี่ย อันนี้ก็เกิดและผมว่านะดูสิ ดูสิผมตายไปสองรอบไปเนี่ย ให้ตายเถอะ โอ้ยตายเถอะนี่จะยากไปไหนเนี่ย โอเค มันจะยากไปไหนเนี่ยไอ้ตายเถอะ มา ผมแค้นผมแค้นนะคุณทำให้ผมแบบนี้นะผมแค้น ผมแค้นเหลือเกิน ผมแค้นนะไอ้โอ้โหโอ้โห my god โอ้โหโอ้โหอันนี้ก็เกินนะผมว่าบางทีอันนี้บางครั้งมันก็เกินไปจริงๆนะ แล้วไอ้ตัวต่อไปที่ผมสู้มันจะโหดระดับไหนเนี่ยอันนี้แค่รองบอสสุดท้ายอะนะ โอ้โห ผมว่าบางครั้งมันก็เกินไปจริงๆอะนะ โอ้นี่แพ้จนเกมเอาแพ็กเสริมโอเค โอเคโอเคหาวิธีดีกว่า เดี๋ยวรอเวลา โอเค รอเวลาเสร็จแล้ว มาเปิดกล่องในตำนานได้อะไร ในโลก โอเคดีเพิ่มเลือดสู้ได้ มาผมกลับมาแก้แค้นแล้วแกไม่รอดแน่ โอเคครับทุกคนไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะเมื่อกี้ ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นนะ ไม่มี ไม่มีใครตาย ได้ของใหม่มาต้องโหดกว่าเพื่อนอยู่แล้ว นะต้องโหดกว่าบอส ผมผมแต่ผมว่าบางทีบอสมันก็โหดจริงๆอะนะ แต่ว่าบางทีบอสมันก็โหดจริงๆ โหดเกิน โหดโดนกระทืบอยู่ฝ่ายเดียวเลยดูมัน combo สิครับ จะเรียกว่าตัว หรือคน หรือมันเราควรเรียกมันว่าไงดีคนแล้วกันเป็นนินจา ถึงแม้จะอยู่โลกแห่งความตายนะ ให้ตายเถอะ ขนาดไหนกันเชียว แต่ของใหม่มาโอเคโอเคโอเคพี่ใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ยโอ้โอ้ โอเคโอ้ยให้ตายเถอะ ฉันละ หยุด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 ก่อนหยุดก่อนพี่ชายหยุดก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆผมบอกให้ใจเย็นๆโอเคโอเค โอ้ยใจใจเองทำด้วยอะไรเนี่ยคอมโบไม่พักเลย โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ผู้เล่นนะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ใช่บอทห้าบาทสิบบาทให้เองกระทืบเล่นไอ้ตายเถอะ นี่ผู้เล่นนะเฮ้ยใจเย็นๆ ใจเย็นๆโอ้โหไอ้นี่ไม่คอมโบไม่พักเลยอ่ะ คือเนี่ยฮะบอสหลังๆเนี่ย มันจะ skill เร็วเท่าเราได้ดีไม่ดีในอนาคตมันเร็วกว่าเราอีก เรียกได้ว่านี่มัน นี่มันยากมากเลยนะ <laughs> และยิ่งเล่นในแพลตฟอร์มอื่นที่ไม่ใช่มือถือเนี่ยเพราะยากกว่าเดิมอีก นะฮะ บอกเลย ยากมาก เมื่อกี้มันกระโดดใช่ไหมโอ้อะเจ็บเจ็บเจ็บเหลือเกิน ไอ้นี่ก็ warp ไม่พักเลย ถ้ามัน warp มาแล้วหมุนเนี่ยเหมือนตอนนั้นนะบอกเลย เกิดความวิบัติในชีวิตนี่ไงทะลุพายุหมุนโอ้ย แกไม่รอดแล้วคราวนี้นะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะรู้รู้ไอ้เจ้าไอ้เจ้าเจ้าเจ้าโอเคผมไม่ไม่ไม่ว่าดีกว่านะ จะอะไรดี นะเราเป็นคนดีพุทธนอพงนอฮอฮอ โอเคก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับอ้าวโอเคได้เกาะระดับตำนานสุดยอดเลย